คาถามหาจักรพรรดิ สวดทุกวัน แผ่กุศลปรับภพภูมิให้กับเจ้ากรรมนายเวร วิธีการสวดบทคาถามหาจักรพรรดิ ก่อนที่จะเริ่มสวดคาถามหาจักรพรรดิ ควรทำการบูชาพระรัตนตรัยก่อนเสมอ และสมาทานศีลห้า พร้อมทั้งน้อมจิตระลึกถึงหลวงปู่ทวดและหลวงปู่ดู่ จากนั้นกล่าวคำขอขมาพระรัตนตรัย เมื่อเสร็จสิ้นแล้วจึงเริ่มสวดคาถามหาจักรพรรดิไปตามลำดับ เพื่อสร้างบารมีให้ตนเอง และจึงแผ่บารมีไปยังเจ้ากรรมนายเวร คาถาบูชาพระ พุทธังชีวิตังเมปูเชมิ ธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 บทสวดบูชาหลวงปู่ดู่ นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย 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 บทขอขมาพระรัตนตรัย โยโทโส โมหจิตเตนะ พุทธัสมิง ปาปะกะโต มยาคมัทะเมกตัง โทสัง สัพพะปาปัง วินัสสันตุ โยโทโส โมหจิตเตนะ ธัมมัสมิง ปาปะกะโต มยาคมัทะเมกตัง โทสัง สัพพะปาปัง วินัสสันตุ โยโทโส โมหจิตเตนะ สังฆสมิง ปาปะกะโต มยาคมัทะเมกตัง โทสัง สัพพะปาปัง วินัสสันตุ คาถามหาจักรพรรดิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุทันมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิ ทูระโต อาหังวันทามิ ทาตุโย อาหังวันทามิ สัพพโส พุทธ ธรรมะ สังฆปูเชมิ คาถามหาจักรพรรดิเป็นพระคาถาบทสวดที่ศักดิ์สิทธิ์มาก และถือว่ามีพลังครอบจักรวาล ทั้งทำให้ชะตาชีวิตดีขึ้น ปฏิบัติธรรมได้เร็วขึ้น เป็นการเพิ่มบุญให้กับตัวเอง ทั้งยังเป็นการปรับภพภูมิ ให้ผู้ที่ล่วงลับและเจ้ากรรมนายเวร คาถามหาจักรพรรดิเป็นพระคาถาที่ได้แรงบันดาลใจมาจากชมพูปฏิสูตร ในตอนที่พระพุทธเจ้าทรงเนรมิตพระองค์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเพื่อกำราบทิฏฐิพยา ชมพูบดี พระมหากษัตริย์ผู้มากด้วยอิทธิฤทธิ์ โดยผู้ที่รจนาพระคาถานี้ขึ้นมาก็คือ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ แห่งวัดสแกจังหวัดอยุธยา หลวงปู่ดู่ พระผู้เป็นดั่งร่มโพแก้ว ที่แผ่กิ่งก้านใบบุญบารมี มอบความร่มเย็นเป็นสุข ให้แก่ลูกศิษย์ทั่วทุกชนชั้น ยังไม่มีประมาณตามแนวทางแห่งพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ และหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ซึ่งพระคาถานี้เป็นพระคาถาหลักที่หลวงปู่ดู่ใช้ในการรวบรวมบารมีแผ่เมตตา ช่วยเหลือภพภูมิ ทั้งหลายทั่วสามแดนโลกธาตุ และใช้ในการอธิษฐานจิต ปลุกเสกพระเครื่องทุกชนิดของท่าน โดยท่านได้ถ่ายทอดความรู้ทั้งหลาย รวมทั้งพระคาถามหาจักรพรรดินี้ ไว้ให้แก่ลูกศิษย์ผู้เป็นหน่อโพแก้วต้นใหม่ ที่จะทำหน้าที่สร้างความร่มเย็นเป็นสุขให้แก่ลูกศิษย์ในรุ่นหลังต่อไป ก็คือพระอาจารย์วรงคต หรือหลวงตาม้านั่นเอง คาถามหาจักรพรรดินั้นเป็นพระคาถาที่รวมพุทธคุณครอบจักรวาลที่มีพลานุภาพมาก ช่วยปรับในเรื่องต่างๆ จากร้ายให้กลับกลายเป็นดี หรือจากเรื่องที่ดีอยู่แล้ว ก็จะยิ่งทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นการสวดแผ่เมตตาให้ดวงจิตวิญญาณและเจ้ากรรมนายเวร ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตทั้งหลายที่อยู่รอบๆตัวเรา เพื่อปรับภพภูมิต่างๆ ให้เขาสูงขึ้น ไม่ต้องทนทุกข์ทรมาน ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตาม ในบริเวณบ้าน ตามถนน ตลาด หรือที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ ก็สามารถทำให้เขาเหล่านั้นได้ทั้งสิ้น หากเราไปอยู่ณที่แห่งใดก็ตาม หากต้องการเชื่อมบุญเพื่อการปรับภพภูมิส่งวิญญาณแก่ภพภูมิในบริเวณนั้น ก็ให้กำหนดจิตแล้วสวดพระคาถามหาจักรพรรดิแล้วน้อมแผ่ออกไป จะเป็นการส่งวิญญาณภพภูมิแถวนั้น โดยวิชานี้เราสามารถจะทำได้ แม้ยังเราจะยังไม่มีตาทิพย์ดังเช่นพระอริยสงฆ์ไม่อาจเห็นรูปกายของ เขาเหล่านั้น โอปติกะที่อยู่ต่างภพภูมิก็ตาม ขอเพียงแค่จิตเรามีความใสสะอาดมากพอ และน้อมจิตนั้นไปด้วยความเป็นบุญเมตตา และหวังดีต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย การแผ่บุญครอบคลุมนี้สามารถใช้กับคนที่เรามีความปรารถนาหวังดีได้ด้วย หรือแม้กระทั่งกับศัตรูที่เราจะเปลี่ยนให้เขากลับกลายมาเป็นมิตรก็ได้เช่นกัน ขอให้นึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าไว้ เป็นการทำใจให้ทรงอยู่ในคุณงามความดี มีพรหมวิหารสี่คือ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เป็นที่พึ่ง การไม่ถือโกรธผู้ใด มีแต่ความหวังดี เป็นการทำใจให้สว่าง เมื่อใจเราสว่างฉันใด ย่อมกลบความมืดมิดได้ฉันนั้น บทสวดมหาจักรพรรดิสามารถสวดได้ทุกเวลา ไม่ว่าจะเช้าเที่ยงเย็นหรือค่ำ โดยในช่วงค่ำ เวลาที่คนนิยมกันมากที่สุดก็คือ ช่วงค่ำ เนื่องจากเป็นเวลาที่ทั้งสามแดนโลกธาตุคือ สวรรค์ มนุษย์ภูมิ นรก และภพภูมิต่างๆ เปิดเชื่อมถึงกัน ซึ่งเมื่อผู้สวดพร้อมกันมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีกำลังมากขึ้น แต่ถ้าหากใครไม่สะดวก ก็สามารถเลือกสวดเวลาที่ตัวเองสะดวกได้